บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด มี ห้า ข้อนี้ได้เงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม สำหรับคนที่มี ห้า ข้อนี้คุณจะได้เงิน สี่ร้อยสิบห้า บาท แต่คุณจะต้องเป็นตามนี้ทั้งหมดนะครับ หากใครยังไม่ได้ในคลิปนี้มีโอกาสที่คุณจะทำได้ด้วย เดี๋ยวดูให้จบ แล้วผมจะบอกวิธีการให้ครับ โอเคสำหรับวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ข้อที่หนึ่งที่คุณต้องมีคือต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ โดยคุณต้องลงทะเบียนผ่านครับ ตรวจสอบรหัสผ่านยืนยันตนผ่านทางอุทธรณ์ผลก็ต้องผ่านด้วย นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ คุณต้องได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟรีและสำเร็จด้วย หากคุณลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีสำเร็จ คุณจะได้สูงสุด สามร้อยสิบห้า นะครับ บาท สำหรับในส่วนของค่าไฟ แต่กรณีนี้คุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า เท่านั้นครับ ข้อที่สามครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำ ฟรี แล้วสำเร็จเรียบร้อยเนี่ย คุณจะได้ ถ้าคุณใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า คุณจะได้ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับ สามร้อยสิบห้า บวก หนึ่งร้อย บาท สามร้อยสิบห้า คือค่า อ่า ค่าไฟ หนึ่งร้อย คือค่าน้ำ เท่ากับรวมกันเป็น สี่ร้อยสิบห้า นะครับ นี่ข้อสาม ถึงจะได้นะ แล้วก็ต้องมีข้อสี่ด้วย ก็คือใช้ไฟเนี่ยต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า ต่อเดือน ก็จะใช้ไฟฟรีไปเลย อย่างที่ผมได้พูดให้ทุกท่านได้ทราบไป นี่คือข้อที่สี่ครับ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือใช้น้ำเนี่ยไม่เกิน สามร้อยสิบห้า ต่อเดือน ก็ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าหากใช้น้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย ใช้น้ำฟรีไปเลยครับ นี่ก็คือสิทธิ์ที่คุณจะได้รับสำหรับค่าน้ำกับค่าไฟนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนด้วย ก็อย่างที่ผมบอกครับ วันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ วันเหล่านี้เนี่ย สิบแปด สิบเจ็ด สิบเก้า อะไรเงี้ย จะมีค่าน้ำกับค่าไฟออกมา แต่ละบ้านจะต่างกันนิดนึง คลาดเคลื่อน หนึ่งวัน สองวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยพูดประมาณการประมาณนี้ ก็คือเอาเป็นว่า ถ้าเกิดค่าน้ำกับค่าไฟคุณใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท คุณจะได้ใช้สูงสุดก็คือ สี่ร้อยสิบห้า บาท หากคุณมี ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ ทั้ง ห้า ข้อในคลิปนี้นั่นเองครับ เพียงเท่านี้เองคุณก็จะได้เงินนะครับ เดี๋ยวคุณฟังคลิปนี้ให้จบ หลังวิดีโอนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนมีโอกาสจะได้เงินอีกหลายพันบาทเลย ไปดูคลิปนั้นต่อได้ หากคุณยังไม่ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะ ไปดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะบอกวิธีการลงทะเบียนไว้ให้คุณด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ